โอเคผมนี้เป็นลูกค้า FC จาก YouTube ผมติดต่อเข้ามาขอดู Toyota Vios ปี 2014 ของเราครับผม ก็เดี๋ยวให้ลูกค้า FC เช็คเบื้องต้นไปก่อนครับผม แล้วเดี๋ยวจะพาไป test drive กันครับผม คันนี้เป็น Toyota Vios 1.5e Limited ปี 2014 ออโต้รถบ้านเดิมๆครับผมต้องบอกว่า ใสและสะอาดจริงๆครับผม โอเคผมหลังจากที่ลูกค้าได้ดูไปเบื้องต้นก็บอกว่าน้อง ใส่ถุงกลับบ้านมาเลย ก็จัดไปเลยครับผม ก็ช้าอยู่ใหญ่ครับผมไปเซ็นสัญญากันเลยครับผม ก็ระหว่างที่รอลูกค้าเซ็นสัญญาครับผมเราก็จะให้ทางทีมช่างของเรา เช็คชงเบื้องต้นให้ครับผมดูแล 24 รายการครบถ้วนไม่ขาดตกบกพร่องแน่นอนครับผม โอเคผมหลังจากที่ลูกค้าจบสดไปเรียบร้อยเราก็ไม่ลืมน้ำมันเต็มถังให้ลูกค้าขับกลับบ้านกันอย่างสบายใจด้วยครับผม มาดูรถที่ PP ต้องบอกว่าไม่มีคำว่าผิดหวังจริงๆครับผม ก็ลูกค้าหรือว่า FC ที่อยากเข้ามาดูรถกับทางร้านเราครับผม PP Auto Car สถานที่ตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีหรือตรงเสากิโลเมตรที่ 260 ไม่ไกลไม่ไกลพระราม 2 มาเจอพวกเราได้ครับผม โอเค เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยครับผม ก็ขอให้ FC เดินทางโดยสวัสดิภาพผมใช้รถอย่างมีความสุขส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผมมา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจ